บ้านไม่ได้โชคดีค่ะ เพราะอะไรบอกว่าหลับนอนกันไม่ได้ เพราะมีเด็กแว้นเนี่ยรวมตัวกันแล้วถึงขั้นปิดถนนแล้วก็ซิ่งป่วนเมือง แล้วก็มาประลองความเร็วกันคำถามคือตำรวจจับได้ไหม คำถามที่ถามไปคุณผู้ชมได้คำตอบแล้วค่ะตำรวจรอสกัดอยู่แล้วชาวบ้านแจ้งมาหลายรอบแล้วบอกเนี่ยป่วนเมืองจริงๆแล้วคุณผู้ชมไม่ใช่เกิดขึ้นบริเวณถนนเดียวด้วยนะไปหลายพื้นที่หลายถนนโดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองพัทลุงทั้งหมดนะคะตำรวจสภ.เมืองพัทลุงค่ะบอกว่าพยายามระดมกำลังไล่สกัดจับกลุ่มวัยรุ่นที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ดัดแปลงเสียงท่อในดังมันนั่นแหละเด็กแว้นคือบริเวณถนนสายเอเชียแล้วก็ถนนอภัยบริรักษ์ถนนราเมศค่ะเนี่ยชาวบ้านเดือดร้อนจริงๆชาวบ้านบอกดื่นๆแทนที่จะได้หลับได้นอนต้องมาเจอแบบนี้นะคะตำรวจเนี่ยก็เลยบอกว่างั้นก็ต้องรวบแล้วล่ะค่ะตอนไปถึงเนี่ยไปเจอกลุ่มวัยรุ่นใช้คำว่าเป็นร้อยร้อยคันแต่กี่คนน่ะไม่รู้เพราะบางคันก็มาซ้อน2บางคันก็มาซ้อน3ฉะนั้นเนี่ยเกินกว่าร้อยแน่ๆในลักษณะเนี่ยขี่รถประมาทหวาดเสียวยกล้อโชว์กันบ้างซึ่งอันนี้ถือว่าท้าทายกฎหมายมากนะคะตำรวจเนี่ยพอมาถึงปุ๊บโอ้โหกลุ่มวัยรุ่นเหล่านี้หนีกระเจิงค่ะพยายามจะซิ่งรถหลบหนีเข้าตรอกบ้างเข้าซอยบ้างเข้าไปซ่อนอยู่ตรงชุมชนใกล้เคียงแต่สุดท้ายอย่างที่บอกว่าไม่รอดเพราะเขารออยู่แล้วจับได้ค่ะส่วนใหญ่เป็นเยาวชนชายกับหญิงอายุเนี่ยโอ้ยคุณผู้ชม15เท่านั้นเองนะยึดรถมอเตอร์ไซค์นะคะซึ่งก็ไม่มีทั้งป้ายทะเบียนปรับแต่งสภาพแบบผิดกฎหมายแล้วก็แต่งท่อเสียงดังอีกต่างหากทำประวัติแล้วที่แน่ๆคนที่จะร่วมรับความผิดไปด้วยนั่นก็คือผู้ปกครองนั่นเองนะคะดำเนินคดีตามกฎหมายเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ซ้ำอีกก็ต้องยกมอเตอร์ไซค์ไปเป็นของกลางก่อนค่ะ